รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดยกทปส สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Young at Heart Show Celeb Talk นะคะ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันค่ะ กับคุณเอิญกัญญากรนาคสมภพนะคะว่าคุณเอิญเป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่าตอนแรกไม่รู้ตัว แล้วก็ปล่อยมายาวนะคะ 10 กว่า 20 ปี ต้องถามคุณเอิญต่อค่ะในเทปนี้ว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเอิญเนี่ยรู้ว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเข้ารับการรักษาเป็นยังไงกันบ้างคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอิญทนมากับสภาพที่เป็นอยู่เนี่ยมานานมาก อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราคิดว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าคะ
มีวันหนึ่งถูพื้นอยู่ แล้วก็มีทีวี รายการน่าจะเป็นข่าวออกว่าปัจจุบันประเทศไทยมีคนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะขึ้น เขาก็พูดถึงเรื่องอาการทั้ง 9 อย่างที่มันจะเป็นคำถามของกรมสุขภาพจิตอะ 9 อย่าง
Checklist
ใช่เป็น checklist ว่าถ้าเกิดว่าคนมีอาการ 5 อย่าง 7 อย่างขึ้นไป จะต้องไปพบแพทย์เพราะมีความน่าจะเป็นว่าเป็นโรคซึมเศร้า ก็ฟังข้อแรกมีความเบื่อเบื่อซึมซึมเหงาเออเป็นแต่ใครก็เป็นได้วะไอ้นู่นนี่นี่ใครก็เป็นได้วะ
กว้างๆ
ทานอาหารมากผิดปกติหรือน้อยผิดปกติ เพราะเอิญเป็นโรคคู่ด้วยค่ะ เอิญเป็นโรคบูลิเมียคู่กัน บูลิเมียคือพวกลงคออ้วก เนาะอันนี้เป็นเพราะตอนเข้าวงการก็คือเป็นใช่ใช่ซึ่งบูลิเมียเนี่ยมันมีอาการอีกแบบหนึ่งซึ่งคนไม่รู้เรียกว่า
ต้องให้ผอมต้องดูแลตัวเอง
binge eating binge eating คือทานเยอะแล้วหยุดไม่ได้
ตรงข้ามกัน
ใช่ไม่อยากทานก็หยุดไม่ได้ พอเขาพูดว่าทานมากเกินไปทานน้อยเกินไป เอ๊ะเริ่มใช่ คนอื่นก็เป็นเด้อ นอนมากเกินไปหรือนอนน้อยเกินไป อันนี้เราเริ่มเอะใจจริงจัง เพราะว่า คนเป็นโรคซึมเศร้าค่ะจะมีอาการหมดแรงคำว่าหมดแรงคือมันไม่อยากลุกไปทำอะไรจริงๆนะคะ มันนอนทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่เพราะขี้เกียจแต่ว่าเราไม่มีแรงที่จะลุกไปฝ่าฟันกับอะไร เพราะเรารู้สึกว่าโลกข้างนอกมันหนักเกินไป อีกประการหนึ่งคือบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าโลกข้างนอกมันมีอะไรที่พร้อมจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่าแล้วเรากลัว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการนอนเกินไป นอนน้อยเกินไป เอ๊ะเริ่มแปลกๆแล้วมันก็มีข้ออื่นอีกค่ะ จนมีเริ่มโทษตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองผิดตลอดเวลา อันนี้เริ่มเลี่ยงไม่ได้ ทำร้ายตัวเอง อันนี้เราเป็น แล้วข้อสุดท้ายคือ อยากตายหรือเคยคิดหรือเคยวางแผนฆ่าตัวตาย เพราะนั้นนี่เราปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าเราเป็น แต่ก็ยังไม่เชื่อ สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่ยอมรับ โอ้โห ถึงเวลามันเป็นตัวเราจริงมันรับไม่ได้ง่ายขนาด
คือแล้วอะไรทำให้ตัดสินใจไปหา
เปิดบริษัทค่ะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีคือตอนนั้นเราเริ่มบอกแล้วว่าเราเป็นโรคซึมเศร้ากับคนรอบตัวแต่ว่าคนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเพราะข้างนอกเราเป็นแบบนี้ไม่มีใครรู้จนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันดาวหนักมากประชุมไม่ได้ไปเจอลูกค้าไม่ได้ต้องเลื่อนหมดแล้ววันนั้นเป็นวันที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยไม่โอเคเพราะปกติเราเป็นคนบ้างานแล้วเราชอบทำงานมาก
อืม
ก็เลยแบบบ้าก็บ้าวะ
อ่ะยอม
ยอมก็ต้องไปแล้วล่ะต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นแล้วเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราดูแลคนไม่ได้ ก็เลยบอกสามีให้ช่วย บุ๊ก จิตแพทย์แล้วก็ไปเจอเพราะนั้นเราก็จะเล่าให้หมอฟังว่า เรามีอาการแบบนี้แบบนี้เราจะมีความรู้สึกแบบนี้คุณหมอเขาจะถามไล่ไปเรื่อยอะค่ะเสร็จแล้วพอตอนจบเราค่อยถามคุณหมอว่า
อือหือ
คุณหมอก็เริ่มจะสั่งยาแล้วเราก็เลยถามคุณหมอว่าหนูเป็นอะไรคุณหมอเลยบอกว่าก็เป็นโรคซึมเศร้าแหละ
อืม
เราก็มาทราบทีหลังว่าโรคซึมเศร้าแบบที่เราเป็นเรียกว่า chronic depression คือเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังเนาะ ก็คุณหมอก็เริ่มให้ยามา
ทานยาแล้วอาการมันดีขึ้นอย่างชัดเจน
ของเอิญนะคะของเอิญแต่เอิญพูดไม่ได้ว่าผู้ป่วยทุกคนเป็นอย่างนี้เพราะว่าบางคนก็ต้องใช้เวลาปรับยาเยอะเอิญโชคดีมากเอิญพูดเลยว่าโชคดีมากที่ยาเซตแรก
อืม
work กับเอิญเลยทางเรื่องของเคมีทั้งเรื่องของอารมณ์ไม่เคยเจอชีวิตที่มันปกติสุขแบบไม่ต้องอารมณ์ตกลงอะค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าคุณหมอช่วยได้จริงๆค่ะแต่สำหรับคนที่อยู่รอบข้างคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะมีคำถามนะคะว่าแล้วเราจะพูดอะไรกับเขาได้บ้างเราควรจะดูแลเขาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวครั้งหน้ามาคุยกันต่อนะคะกับ Young at Heart Show Celeb Talk วันนี้ขอบคุณคุณเอิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ